ah ben ah ah da costai ekote gapsit row pa? naa sumit saase kao Brother no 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 naa to ayo shreik ta ทั้งทุกจุดเนาะแล้วก็จะขวานแบบเขานั่นไงนี่นี่บิลลิกนี่อัก60บาทเอ้าเมื่ก็เดินตามมายังจะไปหยุดตรงนั้นอีกเทียวอัโต่เยเอาด้วยกับร้อนเอาไว้ให้พี่สองหน่อย I'm